อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับกระผมโกแจ็ค ในรายการตำนานเกจิวันนี้จะกล่าวถึงหลวงพ่อออด วัดบ้านช้างอยุธยา หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างหรือพระครูสันทัดธรรมคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านช้าง ตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2435 ตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง ที่บ้านสร้าง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โยมบิดาชื่อนายเรือง ไวยรัตนา โยมมารดาชื่อนางเทียม ไวยรัตนา สมัยเด็กโยมบิดาของท่านได้นำท่านไปฝากศึกษาร่ำเรียนเขียนอ่านที่วัดบ้านสร้าง ใกล้บ้านของท่าน ครั้นถึงปีพุทธศักราช 2450 เมื่อท่านเติบโตจนมีอายุได้ 15 ปี หลวงปู่พันวัดบ้านสร้าง เห็นแววของเด็กชายออดไวยรัตนา ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา จึงได้ให้การบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านสร้าง สามเณรออดนั้นมีความสนใจในการศึกษาพระธรรมวินัย มีความจำเป็นเยี่ยม หลวงปู่พันซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้น มองเห็นว่าอนาคตของสามเณรออด ควรจะมีการศึกษามากกว่านี้ จึงได้นำไปฝากไว้กับพระอาจารย์ทูบวัดขนอนใต้ เพื่อให้ได้ศึกษาร่ำเรียนมูลกันจาย กับพระอาจารย์ทูบโดยมีสามเณรที่ร่ำเรียนวิชา กับพระอาจารย์ทูบมาด้วยกัน คือสามเณรเทียบ ต่อมาได้เป็นพระธรรมเจดีย์เทียบ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ปีพุทธศักราช 2454 หลวงพ่อออดท่านมีอายุครบบวช ท่านจึงได้เข้ารับการอุปสมบท เป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดบ้านสร้าง ตำบลบ้านสร้าง อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2454 ได้รับฉายาว่า ธรรมทินโน โดยมีพระครูนิเทศธรรมกถาหลวงปู่พันวัดบ้านสร้างเป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดจันทร์วัดบ้านสร้างเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์จ่ายวัดบ้านสร้างเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากที่หลวงพ่อออดได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านสร้าง เพื่อศึกษาวิชาอาคมกับหลวงปู่พัน จนสำเร็จวิชาอาคมหลายแขนง ปีพุทธศักราช 2459 เจ้าอธิการมีวัดบ้านช้าง ได้ถึงแก่มรณภาพลงหลวงพ่อออดจึงได้ทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาส ปีพุทธศักราช 2460 หลังสิ้นงานปลงศพของพระอธิการมีแล้ว พระครูนิเทศธรรมกถาหลวงปู่พันธ์ ซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าคณะแขวงปกครองดูแลวัดต่างๆในพื้นที่อยู่ จึงได้ทำการแต่งตั้งหลวงพ่อออด เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านช้างแทนตำแหน่งที่ว่างลง วัดบ้านช้างเป็นวัดราชสังกัดมหานิกายเป็นวัดที่สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดเล็กๆวัดหนึ่ง ที่เดิมมีเพียงอุโบสถสร้างขึ้นด้วยไม้ ซึ่งทรุดโทรมมากมีหอสวดมนต์หนึ่งหลังหมู่กุฏิสี่หลังและมีเจ้าอาวาสปกครอง ก่อนที่หลวงพ่อออดจะมาปกครองวัดดังนี้ 1. พระอธิการปั่น 2. พระอธิการหา 3. พระอธิการแสง และ 4. ก่อนที่หลวงพ่อออดจะมาเป็นเจ้าอาวาสคือพระอธิการมี หลังจากที่หลวงพ่อออดได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านได้พัฒนาวัดอย่างสุดความสามารถ ทั้งการสร้างเสนาสนะต่างๆและได้พัฒนาวัดอย่างต่อเนื่อง จนวัด เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ปีพุทธศักราช 2476 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะหมวดลำตาเสา เจ้าคณะตำบล ปีพุทธศักราช 2489 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2498 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูชั้นประทวน ปีพุทธศักราช 2501 ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีในราชทินนามว่า พระครูสันทัดธรรมคุณ ปีพุทธศักราช 2513 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทโดยใช้ราชทินนามเดิม และที่สำคัญการศึกษาของลูกหลานในพื้นที่ โดยได้ก่อสร้างโรงเรียนประชาบาลขึ้นเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน ของลูกหลานละแวกวัดบ้านช้างขึ้นมาอีกด้วย หลวงพ่อออดท่านมีวิชาทำน้ำมนต์ดอกบัวบานเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาโดยเฉพาะบรรดาเด็กหนุ่มที่ต้องไปเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติ จะต้องมาอยู่วัดอย่างน้อย3 วันก่อนวันเกณฑ์ทหารจะต้องรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ โดยเด็กหนุ่มจะต้องนำดอกบัวตูมติดตัวมาคนละ1 ดอก ในช่วงที่มาอยู่วัดด้วย แล้วท่านจะบอกทิศให้ออกจากวัด พร้อมกับรดน้ำมนต์ให้ ถ้าดอกบัวตูมที่นำมาให้ท่านทำน้ำมนต์นั้นบานท่านสามารถรู้ได้เลยว่าถูกทหารเป็นแน่ ด้านอภินิหารนั้นมีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ เล่ากันต่อมาว่าหลวงพ่อออด ท่านเป็นพระที่มีเมตตา และจะแผ่เมตตาจนนกกายังเชื่องกับท่าน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แต่หลวงพ่อทำให้คนเชื่อได้ทำให้ประชาชนในละแวกวัดบ้านช้างละแวกใกล้เคียงและต่างจังหวัดมีความเลื่อมใสและศรัทธาเป็นอย่างมาก ยังมีอีกหนึ่งเรื่องเล่าว่ากันว่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เคยได้เล่าให้คณะศิษย์ฟัง หลังกลับมาจากร่วมพิธีปลุกเสกมหาพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล จตุรพิธพรชัยที่วัดรัตนชัยเมื่อปีพุทธศักราช 2518 โดยท่านได้กล่าวยกย่องหลวงพ่อนอวัดกลางอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยาว่ามีคุณวิเศษในทางมหาอุดเป็นเลิศ และในส่วนของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยานั้น มีความเข้มขังทางคงกระพันชาตรี เวลาปลุกเสกตัวเถาะ จะหลุดลอยออกมาจากในปาก และยังกล่าวถึงหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์ จังหวัดลพบุรีนั้นว่าท่านมีดีทางแคล้วคลาดกำบังภัยอย่างยอดเยี่ยม วัตถุมงคลของหลวงพ่อออดสมัยแรกนั้นท่านสร้างเป็นตะกรุดโทน ใครที่ต้องการตะกรุดโทนจากท่านต้องหาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นตะกั่วทองแดงทองเหลืองไปให้ท่าน เมื่อท่านลงยันทำตะกรุดเสร็จแล้วจึงค่อยมารับจากท่าน หลวงพ่อออด ท่านปกครองวัดเรื่อยมา จนถึงมรณภาพลงด้วยโรคชรา เมื่อวันอังคารที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 นับรวมสิริอายุได้ 85 ปี 66 พรรษา วัตถุมงคลของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง เหรียญหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างรุ่นแรก สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2496 เพื่อแจกให้กับผู้ที่บริจาคทรัพย์ให้กับทางวัด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงเสมาแบบมีหูในตัว มีการสร้างด้วยเนื้อทองแดงเพียงชนิดเดียวเท่านั้น จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อออดครึ่งองค์ องค์หลวงพ่อห่มจีวรลดไหลพาดผ้าสังคติใต้รูปหลวงพ่อมีอักขระภาษาไทยเขียนว่าหลวงพ่อออด ด้านหลังมีอักขระยันต์ในบางเหรียญมีรอยเหล็กจานอักขระขอม รุ่นที่2สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2500 เพื่อแจกให้กับผู้ที่บริจาคทรัพย์ให้กับทางวัด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงเสมาแบบมีหูในตัว มีการสร้างโดยเนื้ออัลปาก้าเพียงชนิดเดียวเท่านั้น จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้เช่นกัน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ